สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรา วันนี้ผมรู้สึกตื่นเต้นมากที่ได้พาทุกคนมาพบกับหนึ่งในรถมอเตอร์ไซค์สายแอดเวนเจอร์ที่ได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่อง และในปี สองพันยี่สิบหก ก็ยังคงเป็นรุ่นที่หลายคนจับตามอง นั่นก็คือ BMW G สามร้อยสิบ GS รถคันนี้ไม่ใช่แค่บิ๊กไบค์สำหรับมือใหม่เท่านั้น แต่ยังเป็นเพื่อนร่วมทางที่พร้อมพาคุณออกเดินทางไปได้ไกลกว่าที่คิด ไม่ว่าคุณจะใช้ขี่ในเมืองขี่ออกทริปยาว หรือแม้แต่เส้นทางฝุ่นเบาๆ BMW G สามร้อยสิบ GS ก็พร้อมตอบโจทย์ทั้งหมดวันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับรถรุ่นนี้แบบละเอียด ตั้งแต่ภาพรวมความเปลี่ยนแปลงในปี สองพันยี่สิบหก เครื่องยนต์สมรรถนะการขับขี่จริงความประหยัดเทคโนโลยี ความสะดวกสบาย ความปลอดภัย และปิดท้ายด้วยบทสรุปแบบจัดเต็ม ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยครับ BMW G สามร้อยสิบ GS เป็นรถมอเตอร์ไซค์สไตล์ Adventure Touring ขนาดเล็กที่ถูกออกแบบมาเพื่อให้เข้าถึงง่าย แต่ยังคงไว้ซึ่ง ดี เอ็น เอ ของตระกูล GS อย่างชัดเจนตั้งแต่รูปลักษณ์ภายนอกที่ดูบึกบึน ลุยได้จริงช่วงล่างที่มีระยะยุบยาวกว่ารถ naked ทั่วไป ไปจนถึงท่านั่งที่ให้ความสบายและมุมมององค์การขับขี่ที่สูง ทำให้ผู้ขี่มองเห็นถนนได้ชัดเจนขึ้น รถรุ่นนี้เหมาะกับทั้งผู้เริ่มต้นที่อยากเข้าสู่โลกของบิ๊กไบค์และผู้ขี่ที่มีประสบการณ์แล้วแต่ต้องการรถน้ำหนักเบา คล่องตัวใช้งานง่ายในชีวิตประจำวันในปี สองพันยี่สิบหก BMW ยังคงรักษาแนวคิดนี้ไว้แต่เพิ่มเติมรายละเอียดและเทคโนโลยีให้ทันสมัยยิ่งขึ้น เพื่อให้ G สามร้อยสิบ GS ยังเป็นหนึ่งในตัวเลือกอันดับต้นๆของคลาสนี้ สำหรับความเปลี่ยนแปลงในปี สองพันยี่สิบหก BMW G สามร้อยสิบ GS ได้รับการปรับปรุงในหอลายจุดแม้จะไม่ได้เป็นการเปลี่ยนโฉมใหญ่ แต่เป็นการอัปเกรดที่เน้นการใช้งานจริง ตั้งแต่การปรับจูนเครื่องยนต์ให้ผ่านมาตรฐานไอเสียที่เข้มงวดขึ้น พร้อมทั้งให้การตอบสนองที่นุ่มนวลและต่อเนื่องกว่าเดิม ระบบอิเล็กทรอนิกส์ได้รับการปรับปรุงให้ทำงานฉลาดขึ้น โดยเฉพาะระบบ เอ บี เอส และระบบช่วยควบคุมการยึดเกาะถนนที่ตอบสนองได้ดีขึ้นในสภาพถนนที่หลากหลาย นอกจากนี้รายละเอียดงานประกอบวัสดุและสีสันใหม่ในปี สองพันยี่สิบหก ก็ช่วยเสริมภาพลักษณ์ให้รถดูพรีเมียมและทันสมัยมากขึ้น ทำให้ G สามร้อยสิบ GS ยังคงดูสดใหม่และน่าสนใจในตลาด ในเรื่องของราคา BMW G สามร้อยสิบ GS ปี สองพันยี่สิบหก ยังคงวางตำแหน่งไว้เป็นแอดเวนเจอร์ระดับเริ่มต้นที่เข้าถึงได้ง่าย เมื่อเทียบกับแบรนด์ยุโรปด้วยกัน ราคาถือว่าสมเหตุสมผลกับสิ่งที่ได้รับ ทั้งชื่อเสียงของแบรนด์คุณภาพงานประกอบเทคโนโลยี และประสบการณ์การขับขี่แบบ GS ที่หลายคนใฝ่ฝันแม้ราคาอาจจะสูงกว่ารถจากแบรนด์ญี่ปุ่นบางรุ่นในคลาสเดียวกัน แต่สิ่งที่ได้กลับมาคือภาพลักษณ์ ความพรีเมียมและ feeling การขับขี่ที่แตกต่าง เหมาะกับคนที่อยากได้รถที่มีเอกลักษณ์และคุณค่าทางแบรนด์ควบคู่ไปกับการใช้งานจริง หัวใจสำคัญของ BMW G สามร้อยสิบ GS คือเครื่องยนต์สูบเดียวขนาด สามร้อยสิบสาม ซีซี ระบายความร้อนด้วยน้ำเครื่องยนต์ตัวนี้ถูกออกแบบให้มีขนาดกระทัดรัด แต่มอบกำลังที่เพียงพอสำหรับการใช้งานในทุกสถานการณ์ การจัดวางเครื่องยนต์แบบสูบเอียงไปด้านหลังช่วยให้จุดศูนย์ถ่วงของรถดีขึ้น ทำให้ควบคุมง่ายและมั่นคงเครื่องยนต์ให้กำลังที่ไหลลื่นตั้งแต่รอบต่ำ เหมาะกับการขี่ในเมืองที่ต้องหยุดและออกตัวบ่อยๆ ขณะเดียวกันเมื่อเปิดคันเร่งในรอบกลางถึงรอบสูง ก็ยังให้พลังที่สนุกและเพียงพอสำหรับการแซงหรือการขี่ทางไกล ระบบส่งกำลังเป็นแบบเกียร์ธรรมดา หก สปีดที่ถูกปรับอัตราทดให้เหมาะกับการใช้งานหลากหลายรูปแบบ เกียร์มีความนุ่มเข้าเกียร์ง่ายไม่กระด้างทำให้ผู้ขี่มือใหม่รู้สึกเป็นมิตรตั้งแต่ครั้งแรกที่ขึ้นคร่อม คลัตช์มีน้ำหนักเบาช่วยลดความเมื่อยล้าในการขี่ระยะยาว เมื่อรวมกับน้ำหนักตัวรถที่ไม่มาก ทำให้ BMW G สามร้อยสิบ GS เป็นรถที่ควบคุมง่ายสนุกและไม่สร้างความกดดันให้กับผู้ขี่ ไม่ว่าจะเป็นการขี่ในเมืองการขี่บนทางหลวงหรือการลุยเส้นทางที่ท้าทายมากขึ้นเล็กน้อย ในด้านสมรรถนะการขับขี่ BMW G สามร้อยสิบ GS ให้ความรู้สึกมั่นใจและสมดุลช่วงล่างถูกเซตมาเพื่อรองรับทั้งถนนเรียบและถนนขรุขระ ระบบกันสะเทือนด้านหน้าหัวกลับ และด้านหลังแบบโมโนช็อคช่วยซับแรงสะเทือนได้ดีทำให้การขี่ผ่านหลุมบ่อหรือถนนไม่เรียบเป็นไปอย่างนุ่มนวล ตัวรถมีความสูงจากพื้นพอเหมาะสำหรับการลุยเบาๆแต่ยังไม่สูงจนเกินไปสำหรับการใช้งานในชีวิตประจำวัน ท่านั่งตรงแฮนด์กว้างช่วยให้ควบคุมรถได้ง่ายและลดความเมื่อยล้าในการขี่ทางไกล เรื่องของระบบเชื้อเพลิง BMW G สามร้อยสิบ GS มาพร้อมระบบหัวฉีดอิเล็กทรอนิกส์ที่ทำงานแม่นยำ ช่วยให้การจ่ายน้ำมันเป็นไปอย่างสม่ำเสมอ ไม่ว่าจะขี่ช้าในเมืองหรือขี่เร็วบนทางหลวง การตอบสนองของคันเร่งมีความนุ่มนวล ไม่กระตุกทำให้การควบคุมรถเป็นเรื่องง่ายและมั่นใจ ถังน้ำมันมีความจุที่เหมาะสมสำหรับการเดินทางไกล ทำให้ไม่ต้องแวะเติมน้ำมันบ่อยๆ เหมาะกับสายทัวริงที่ชอบออกทริปยาว ในด้านความประหยัดน้ำมัน BMW G สามร้อยสิบ GS ถือว่าทำได้ดีมากในคลาสนี้จากการใช้งานจริงรถสามารถทำอัตราสิ้นเปลืองได้ในระดับที่น่าพอใจ ขึ้นอยู่กับสไตล์การขับขี่และสภาพถนน หากขี่แบบนุ่มนวลใช้ความเร็วคงที่รถสามารถทำตัวเลขที่ประหยัดเกินคาด ทำให้เหมาะกับการใช้งานทุกวันและการเดินทางไกลแบบไม่ต้องกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายมากนัก ความประหยัดนี้ยังช่วยเสริมภาพลักษณ์ของ G สามร้อยสิบ GS ในฐานะรถแอดเวนเจอร์ที่พร้อมลุยและดูแลรักษาง่าย แม้จะเป็นมอเตอร์ไซค์แต่การพูดถึงพื้นที่ใช้งานและความสะดวกสบายก็ยังเป็นสิ่งสำคัญ BMW G สามร้อยสิบ GS ถูกออกแบบให้มีเบาะนั่งที่กว้างและรองรับสรีระได้ดี ทั้งผู้ขี่และผู้ซ้อนเบาะมีความนุ่มกำลังพอดีไม่แข็งจนเกินไปทำให้ขี่ทางไกลได้สบายพื้นที่ด้านท้ายรถสามารถติดตั้งกล่องสัมภาระหรืออุปกรณ์เสริมเพิ่มเติมได้ง่าย รองรับการเดินทางแบบทัวริงอย่างแท้จริง ไม่ว่าจะเป็นทริปสั้นหรือทริปยาวหลายวัน ในเรื่องของระบบ Infotainment และการเชื่อมต่อ BMW G สามร้อยสิบ GS มาพร้อมหน้าจอแสดงผลดิจิทัลที่อ่านง่าย แสดงข้อมูลครบถ้วนทั้งความเร็วรอบเครื่องยนต์ระดับน้ำมันและข้อมูลการขับขี่ที่จำเป็นการจัดวางหน้าจออยู่ในตำแหน่งที่มองเห็นชัด ไม่รบกวนสายตาขณะขับขี่แม้จะไม่ได้มีระบบเชื่อมต่อขั้นสูงเหมือนรุ่นใหญ่ๆแต่สิ่งที่ให้มาก็เพียงพอและเหมาะสมกับคลาสของรถ ตอบโจทย์การใช้งานจริงได้เป็นอย่างดี ด้านความปลอดภัย BMW ให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เป็นอย่างมาก G สามร้อยสิบ GS มาพร้อมระบบเบรก เอ บี เอส ที่ช่วยเพิ่มความมั่นใจในการหยุดรถ โดยเฉพาะในสถานการณ์ฉุกเฉินหรือบนถนนที่ลื่น ระบบทำงานได้อย่างนุ่มนวลไม่กระตุกช่วยให้ผู้ขี่ควบคุมรถได้ดีขึ้น นอกจากนี้โครงสร้างตัวรถและช่วงล่างยังถูกออกแบบให้มีความแข็งแรง มั่นคงช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ในทุกสภาพถนน เมื่อมองภาพรวมทั้งหมด BMW G สามร้อยสิบ GS ปี สองพันยี่สิบหก คือมอเตอร์ไซค์แอดเวนเจอร์ที่ครบเครื่องในขนาดกระทัดรัด เหมาะกับทั้งผู้เริ่มต้นและผู้ขี่ที่ต้องการรถใช้งานง่าย แต่ยังให้ความสนุกและความมั่นใจในการเดินทางไกล ด้วยเครื่องยนต์ที่ไว้ใจได้สมรรถนะที่สมดุลความประหยัดที่น่าประทับใจ และชื่อเสียงของแบรนด์ BMW ทำให้รถรุ่นนี้ยังคงเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจในตลาด หากคุณกำลังมองหารถที่พร้อมพาคุณออกไปค้นหาเส้นทางใหม่ๆ โดยไม่ซับซ้อนจนเกินไป BMW G สามร้อยสิบ GS คือหนึ่งในคำตอบที่คุณ